สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะกับวันนี้ภารกิจของผมก็เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวผมกำลังเดินทางออกไปส่งมอบรถ ลูกค้านะฮะเดี๋ยว ไปต้อนรับลูกค้าที่เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรนะครับ FC จังหวัดชุมพรนะฮะเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัด ทางภาคใต้นะครับจริงๆชุมพรผมเคยส่งมาหลายเคสแล้วและเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าติดตามผลงานติดตาม การส่งมอบรถยนต์นะครับกับ อีกหนึ่งอาชีพที่ออกรถได้จริงๆก็คืออาชีพลูกค้าก็คือขับรถแมคโครนะครับก็คือขับรถที่ตักดินนะฮะรถแมคโคร ซื้อคนเดียวไม่ค้ำเดี๋ยวตรงนี้รายละเอียดผมแปะไว้ด้านล่างของคลิปนะฮะลูกค้าเข้าไปคลิกดูได้เลยฮะรายละเอียดการดาวน์การผ่อนของเคสนี้ แล้วก็การซื้อไม่ค้ำด้วยนะครับ สำหรับการตกแต่งรถคันนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันฮะว่าการตกแต่งรถคันนี้ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเอง แบบไหนยังไงบ้างนะครับตามสไตล์ของลูกค้าที่ลูกค้าชอบเพราะรถใหม่ป้ายแดงคุณสามารถออกแบบการตกแต่งรถของตัวเองได้นะฮะตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางไปที่โชว์รูมแล้วก็ไปรอรับลูกค้าที่เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรเพื่อส่งมอบรถยนต์ วันนี้นะครับผมไปเลยครับ สำหรับคันนี้นะฮะคันที่เห็นอยู่ตรงนี้ กับรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะฮะกับรุ่น4ประตูยกสูงเกรด Z นะครับหรือว่า Cab 4 1.9 Highlander Z นะครับกับเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ กับคันนี้การตกแต่งก็นี่ฮะตามรูปนี้เลยกับ คันนี้การตกแต่งก็คือ แต่งตามที่ลูกค้าต้องการนะฮะคันนี้กับ FC เคสนี้อยู่จังหวัดชุมพรนะครับ คันนี้ก็คือลูกค้าใส่ เป็นล้อWELD นะฮะใส่ซีรีส์ยาง265 60 18 นิ้ว ล้อทั้ง4วงขนาด 9.5 นิ้วทั้ง4เส้นนะครับลูกค้าสามารถสลับสับเปลี่ยนยางกันได้เลยนะฮะสำหรับ ทรงแบบนี้นะครับ การตกแต่งรถคันนี้ก็นอกจากล้อนะฮะก็มีด้านใน ที่ลูกค้าแต่งนะครับเนี่ยครับ ก็มีการติดตั้ง Defi OBD นะครับ6ตัวสามารถวัดค่าได้จริงๆทั้งหมดนะครับ และก็มีวัดบูทให้อีก1ตัวนะครับสำหรับรถ คันนี้ที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ส่วนรถรุ่นเกรด Z ก็เอกลักษณ์ของเขาคือมีเบาะหนังให้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหนัง ที่นั่งนะครับแล้วก็หนังหุ้มพวงมาลัยนะครับในเกรด Z เนี่ยฮะ แล้วก็ตรงหัวเกียร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยกสูงขายดีนะครับ ต้นๆของ4ประตูยกสูงนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็มีเบาะหนังให้อยู่แล้ว รวมกระทั่งมีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับสำหรับในเกรด Z สำหรับแอร์ตอนหลังก็จะมีในรุ่น Z ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Z แล้วก็ ZP แล้วก็รุ่น M นะฮะรุ่น LDA จะไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าติดตั้งนะครับ คือตามโปรโมชั่นนะฮะตรงนี้ส่วนด้านท้ายคันนี้ ก็มีการติดตั้ง โช้คอัพ ฝากระโปรงท้ายนะครับ จริงๆก็ใส่ให้ทุกคันนะครับสำหรับลูกค้าที่รับรถเดือนนี้นะครับ กับ FC ทั้งหลายที่ ออกรถเดือนนี้ผมจัดให้หมดฮะสำหรับนี้ เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ และคันนี้ได้มีการติดตั้งท่อซิ่งด้วยนะฮะ ท่อซิ่งก็อย่างที่บอกนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับนี่ฮะ ลูกค้าชอบท่อเสียงดังหรือท่อเงียบหรือออกหน้าเพลาก็แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะครับ ตรงนี้ อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะฮะตรงนี้ ต้องอธิบายนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะใส่ท่อซิ่งให้ทุกคันนะครับ อยู่ที่ความชอบของท่านเจ้าของรถเองนะครับ ตรงนี้ นี่คือมิติของล้อนะครับ ไม่มีล้นฮะตำรวจไม่จับแน่นอนทรงแบบนี้ ขับผ่านได้ทุกด่านนะบอกได้เลยครับ ทรงแบบนี้นี่ฮะ ล้อสวยครับ รถจะสวยไม่สวยก็อยู่ตรงที่ล้อเนี่ยนะฮะสำหรับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ด้านหน้านะครับ นี่ฮะเช่นเคยมีท้ายแล้วก็ต้องมีด้านหน้านะครับสำหรับ โช้คอัพฝากระโปรงแบบนี้นะฮะใช้งานได้จริงๆสำหรับรถสูงๆแบบนี้มี แบบนี้ไว้ก็ดีมากเพราะว่าฝากระโปรงค่อนข้างจะหนักนะครับเวลาจะเปิดจะปิดก็ สะดวกสบายนะฮะตรงนี้ โอเคครับสำหรับเคสนี้ก็เดี๋ยวรอการติด ส่งมอบรถยนต์วันนี้นะฮะเดี๋ยวลูกค้ากำลังเดินทางมาจากจังหวัดชุมพรเพื่อมารับรถ ใหม่ป้ายแดงคันนี้นะครับผมคอยติดตามชมได้เลยนะครับ รถไม่ต้องกลัวรถใหม่ที่เลยรถยุโรป ตอนนี้อีซูซุมีรถทั้งสต็อกเลย ผลิตคือโควิดด้วยอะไรเนี่ย แล้วรายการผลิตมันก็ ไม่ได้ออกเยอะด้วย แต่ก็ยังได้รถเยอะกว่าต่างจังหวัดนะ ถ้าโซนใต้รถน้อยต่างจังหวัดน้อย
ไม่ค่อยมีอ่ะ
ใช่
มัน
ก็ยังเยอะกว่า
จะมีดองแบบรุ่นเก่าๆได้ขายไปหมด
ที่ผมไม่ค่อยนะที่นั่งนานสุดก็ประมาณเดือนหนึ่ง ในรุ่นที่ขายดีนะรุ่น4ประตูที่ LDA เนี้ย แต่ตอนนี้รถเพียบ จริงๆอะนะถ้าไม่ติดโควิดนะผมอยากไปมากเลยชุมพรเพราะผมไปหลายรอบแล้ว ใช่ผมชอบ แต่ไปต้องไปค้างนะ
ไม่ไปกลับ ไม่ไหว
ถ้าตอนที่ผมไปอ่ะก็คือไปเสร็จก็ไปค้างคืนนึงแล้วค่อยกลับอะไรเงี้ยเหมือนไปพักผ่อนด้วยอ่ะ แต่สถานการณ์อย่างนี้ไปที่ไหนเขาก็ไม่ค่อยรับดิ <laughs> ติดเลยไหม เอามาติดก็ได้ เบาง่าย ไม่หนักนะใช้งานได้สบาย วันนี้แฟนไม่ได้มาด้วยใช่ไหม
ไม่ได้มาครับอ๋อพอดีก็
ก็เดินทางปลอดภัยเนาะค่อยๆไปเพราะถนนมันลื่น แต่ลมยางผมปรับให้แล้วนะ ประมาณ30 31ประมาณนี้แหละ เอาไม่แบบนิ่มๆ ไม่ได้บรรทุก
เดี๋ยวโทรตามข้างในก่อน
<laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ